นี่คือราชาโมก ต้นโมกที่ผมขุดจากธรรมชาติ และเลี้ยงไว้ในกะละมังสามล้ออนุบาลมานานเกือบสองปี ใช่ครับ กะละมังที่ไว้ล้างจานอะ แต่มันก็กลายเป็นกระถางอนุบาลได้เหมือนกัน แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ถึงเวลาที่ราชาจะขึ้นบัลลังก์สักที ขึ้นยานแล้วครับ รถขนส่งราชวงศ์แบบสองล้อ รุ่นไม่มีโช้ค เห็นเข็นเบาๆอย่างนี้ จริงๆลากหนักนะครับ ทรงตัวทีเกือบล้ม แต่เพื่อราชาเราทำได้ จากสวนสู่สตูดิโอหลังห้อง เส้นทางมันสั้น แต่ความรู้สึกนี่เหมือนย้ายวังจากบ้านทุ่งไปพระราชวังวินเซอร์เลย ถึงโต๊ะหมุนแล้วครับ วงนี้ไม่ได้ไว้กินชาบูนะ วงนี้ไว้หมุนดูมุมเท่ๆของราชาโมก จะดูได้ว่าองศาไหนคือหล่อสุด ก่อนขึ้นบัลลังก์เราต้องจัดผมซะหน่อย ตัดซ้ายเลี้ยวขวา มีดึงนิดนึงให้รู้ว่าผมก็แสบ ต้นอื่นอาจเจ็บ แต่ราชาโมกเฉยๆ นิ่งสงบ สมเป็นราชา ดูครับ แต่งหล่อเสร็จแล้ว แต่ยังนั่งอยู่ในกระมังเหมือนเดิมเลย เหมือนใส่สูทหลุย แต่นั่งเก้าอี้พลาสติกหน้าร้านชานมไม่ไหว ลองใส่กระถางใบแรก เอ้า มันแน่นไปครับท่านผู้ชม เบาะมันฟิตเกิน เหมือนให้คนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ไปนั่งเก้าอี้ปหนึ่งเอาไปนี่แหละ หลวมพอดี ไม่แน่นไม่หลวม เบนซ์คันนี้คู่ควรแล้วกับราชาโมกขั้นตอนต่อไปก็เติมวัสดุปลูกให้เต็มกระถางครับ เสร็จแล้วครับ ราชาโมกพร้อมหมุนตัวโชว์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ได้หมุนโชว์แฟชั่น หมุนโชว์ราก โชว์ทรง โชว์พลัง จากกะละมังสู่กระถางศิลป์ จากบ่อล้างจาน สู่เบนซ์วงการบอนไซ นี่คือราชาโมกครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า มีหลายต้นที่รอจะขึ้นบัลลังก์อยู่ครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วมาดูกันว่า ราชาต้นต่อไปจะเป็นใคร